ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า โรงเรียนประภาสวิทยาที่น่ารักทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิชาการงานอาชีพกับครูอ้นคนเดิมอีกแล้วนะครับอ่าพวกเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ ในเรื่องของเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกายนะครับ จะเป็น อี พี ที่สองนะครับ ซึ่งต่อจาก อี พี แรกนะครับ ซึ่งพวกเราเรียนกันไปในสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการเย็บผ้าใช่ไหมครับ อ่า การเย็บผ้าในรูปแบบต่างๆนะครับ เออ ที่ครูทำคลิปมาให้พวกเราดูนะครับ ในทุกๆสัปดาห์นะครับ ก็เพื่อที่จะให้พวกเราได้เห็นภาพนะครับ ชัดเจนมากขึ้น มากกว่าที่ครูจะอธิบายเพียงคนเดียวนะครับ แล้วให้พวกเราเปิดหนังสือตามนะครับ อีกทั้งยังสามารถแนบคลิปวิดีโอต่างๆ ซึ่งมันมีความรู้นะครับ ให้พวกเราได้ดูนะครับ อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ครูอยากจะบอกนะครับ และก็อีกข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ในคลิปวิดีโอก็คือ พวกเราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ในส่วนของคนที่อาจจะมีความพร้อมน้อยนิดนึงนะครับ อาจจะต้องรอโทรศัพท์จากผู้ปกครองนะครับ กลับมาจากการทำงานนะครับ ก็ยังสามารถดูคลิปวิดีโอการสอนของครูย้อนหลังได้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันนะครับกับในห้องเรียนนะครับ พวกเราก็สามารถสอบถามครูได้ในชั่วโมงนะครับ หรือว่าสอบถามครูได้ตลอดเวลาได้เลยนะครับ ในส่วนของไลน์กลุ่มของพวกเรานะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับ ครูก็จะโทรหาพวกเรานะครับ ในก่อนการเริ่มคลิปวิดีโอทุกๆครั้งนั่นแหละครับ เออ พวกเราก็สามารถสอบถามได้ตลอดนะครับ ในส่วนของ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ที่ครูบอกไปนะครับ ก็คือในเรื่องของวิธีการเย็บผ้าใช่ไหมครับ ก็จะมีพวกการเนาการสอยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีคลิปวิดีโอให้พวกเราดูนะครับ ถ้าพวกเราได้ดูนะครับ พวกเราก็จะเห็นภาพเห็นคลิปวิดีโอนะครับ พวกเราก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ เออ แล้วก็พูดในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ใช่ไหมครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ครูเอามาให้พวกเราดูก็คือพวกเข็มมือใช่ไหมครับ เข็มหมุดนะครับ มีด้ายแล้วก็มีกรรไกรใช่ไหมครับ เออ อันนั้นในส่วนของสัปดาห์ที่หนึ่งซึ่งผ่านมาแล้วนะครับ ใครยังไม่เข้าไปรับชมก็สามารถกลับเข้าไปชมได้นะครับ เออ ทีนี้ในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้สิ่งที่ครูจะมาต่อนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการเย็บตะขอนะครับ การเย็บตะขอ ไอ้ตะขอเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือนะครับ หรือว่า อ่า อุปกรณ์นะครับ ที่เอาไว้สำหรับยึดเกาะนะครับ หรือว่าเกี่ยว ในส่วนของเสื้อผ้าสองชิ้นนะครับ ให้มันเข้ามาติดกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบกางเกง ขอบกระโปรงนะครับ หรือว่าขอบแขนเสื้อนะครับ ตามตัวอย่างรูปภาพที่ครูอ้นเอามาให้พวกเราดูนะครับ ถ้าพวกเรานึกภาพไม่ออกก็ ไปดูที่กระโปรงของพวกเราหรือว่ากางเกงนักเรียนของพวกเรานะครับ ก็จะมีตะขอไอ้สองตัวเนี้ยนะครับอยู่ นะครับ เอาไว้สำหรับยึดไม่ให้กางเกงหรือว่ากระโปรงของพวกเราหลุดหรือว่าหลวมใช่ไหมครับเอออันนี้ก็คือประโยชน์หรือว่าหน้าที่ของของมันนั่นเองนะครับ ในส่วนของไอ้ตะขอเนี่ยมันก็จะมีชื่อเรียกของมันเหมือนกันนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับด้านบนดูตามเมาส์กูนะ อันนี้ก็คือในส่วนของตะขอเกี่ยวนะครับ ซึ่งมีไว้สำหรับเกี่ยวถูกไหมเออ อันนี้ก็คือในส่วนของตะขอรับนะครับ ตะขอรับ ก็จะมีรูนะครับ เอาไว้สำหรับรับไอ้ตัวเกี่ยวเนี่ยมันก็จะมีแง่งนะครับ เอาไว้สำหรับเกี่ยวนะครับเออ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะ พาพวกเราไปดูวิธีของการเย็บตะขอนะครับ การเย็บตะขอดูซิว่าไอ้เย็บตะขอเนี่ยมันทำยังไงนะครับครูก็จะมีคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ มาให้พวกเราดู ประกอบการเรียนนะครับเออ ถ้าพวกเราพร้อมแล้วนะครับ ไปดูคลิปวิดีโอกันเลย
ดูขั้นตอนการติดตะขอเกี่ยวกันนะครับ จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง วางตะขอเกี่ยวไว้บนตำแหน่งที่ต้องการ แล้วร้อยด้ายใส่รูเข็มเป็นเส้นคู่ ขมวดปมให้แน่น แทงเข็มใต้ผ้าให้ตรงกับตำแหน่งที่วางตะขอเกี่ยว จากนั้นแทงเข็มใส่ช่องตะขอด้านใน ดึงด้ายให้ตึง แทงเข็มลงบนผ้าด้านนอกช่องตะขอ จากนั้นแทงเข็มขึ้นในช่องเดิม ดึงด้ายให้ตึง ทำเช่นนี้ประมาณ สี่ถึงหก ครั้ง แล้วสอดเข็มซ่อนใต้ผ้า แล้วแทงเข็มขึ้นที่ช่องต่อไป ทำซ้ำวิธีเดิมจนครบทุกช่อง จึงผูกปมด้ายให้แน่น แล้วตัดด้ายที่เหลือทิ้งนะครับ มาดูขั้นตอนการติดตะขอรับกันนะครับ วางตะขอรับบนตำแหน่งที่ต้องการในแนวตั้ง กะระยะให้พอดีกับแนวที่ติดตะขอเกี่ยวไว้ จากนั้นร้อยด้ายใส่รูเข็มเป็นเส้นคู่ หรือการสนเข็ม ขมวดปมให้แน่นแล้วแทงเข็มใต้ผ้าขึ้นในช่องตะขอ ดึงด้ายให้ตึง แทงเข็มลงบนผ้าด้านนอกช่องตะขอ แล้วแทงเข็มขึ้นในช่องเก่า ดึงด้ายให้ตึง ทำเช่นนี้ สี่ถึงหก ครั้ง จากนั้นสอดเข็มซ่อนไว้ในผ้า แล้วแทงเข็มขึ้นในช่องตรงข้าม ทำเช่นเดียวกับช่องแรก และผูกปมด้ายให้แน่น จึงตัดด้ายที่เหลือทิ้ง
โอเคนะครับ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ เด็กๆก็จะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ในการเย็บตะขอนะครับ เออ ไอตะขอเนี่ยมันก็จะมีรูใช่ไหมครับ เอาไว้สำหรับ ใช้ด้ายนะครับ ยึดเกี่ยวกับขอบกางเกงหรือว่าขอบกระโปรงนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือให้พวกเราวางตำแหน่ง ของมันให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กะระยะให้ดีๆนะครับ ถ้าพวกเราวางในตำแหน่งที่มันไม่ถูกต้องนะครับ เวลาเอาไปเกี่ยวกัน มันก็จะแน่นเกินไปหรือว่าหลวมเกินไปนะครับ อีกทั้งมันยังดูตลกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนที่จะทำพวกเราต้อง กะระยะดีๆนะครับ เออ ในส่วนวันนี้นะครับ หัวข้อหลักๆที่ครูอ้นจะมาพูดหรือว่ามาสอนพวกเราวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของสัญลักษณ์สากลนะครับ ในการดูแลรักษาเสื้อผ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคำว่าสัญลักษณ์กันก่อนนะครับ คำว่าสัญลักษณ์เนี่ยก็คือ สิ่งที่ใช้แทนความหมายของอีกสิ่งหนึ่งนะครับ หรือถ้าจะกล่าวให้มันลึกลงไปอีกนะครับ ไอ้สัญลักษณ์เนี่ยมันก็จะมีความหมายว่า วัตถุอักษรนะครับ หรือว่ารูปภาพสีสันต่างๆนะครับ ซึ่งใช้ในการสื่อความหมายให้แนวความคิด ให้มนุษย์เนี่ยเข้าใจไปในทางเดียวกันนะครับ สรุปง่ายๆก็คือสัญลักษณ์ก็คือสิ่งที่เอาไว้สื่อสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือว่าอักษรต่างๆเนี่ยทำให้มนุษย์ทุกคนนะครับเข้าใจไปในแนวทางเดียวกันนั่นเองนะครับ อย่างเช่นรูปภาพที่ครูอ้นเอามาให้เด็กๆดูวันนี้นะครับ ถ้าพวกเราเห็นเครื่องหมายถูกแน่นอนว่าอันนี้ก็ บ่งบอกได้ว่ามันถูกต้องถูกไหมครับเออก็มีความหมายในตัวถูกไหมเออนะครับ ในส่วนของป้ายที่มันเป็นไฟจราจรอันนี้นะครับ ก็มีความหมายเหมือนกันนะครับ ถ้าพวกเรา ขับรถนะครับ หรือว่านั่งรถไปกับผู้ปกครองนะครับ เด็กๆลองสังเกตตามข้างทางดูนะครับ ถ้าพวกเราเห็นป้ายสัญญาณจราจรแบบเนี้ยนะครับ แสดงว่าข้างหน้านะครับ มันจะมี ไฟสัญญาณจราจรนะครับ ซึ่งเป็นการบ่งบอกได้ว่าให้พวกเราระมัดระวังนะครับ ในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ข้างหน้ามันจะมีไฟแดงนะ พวกเราต้องระมัดระวังเอออะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของป้ายที่บอกว่าหยุดนะครับ หรือว่า stop เนี่ยก็อาจจะเห็นได้นะครับ ในส่วนของการตั้งด่านนะครับเอออะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรูปสุดท้ายนะครับ รูปสุดท้าย อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของอะไรครับ อ่าของวงเวียนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของวงเวียนนะครับ เออ ความหมายของสัญลักษณ์สากลสรุปแล้วมันก็คือสัญลักษณ์ที่เอาไว้บ่งบอก นะครับ ให้มนุษย์เข้าใจไปในทางเดียวกันนั่นแหละ ซึ่งมันเป็นสากลนะครับ ก็คือทั่วโลกเขาใช้กันนั่นเองนะครับอ้าวแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเสื้อผ้าล่ะครับ พวกเราอาจจะสงสัยถูกไหมเออ นะครับ เดี๋ยวพวกเรามา ทำความรู้จักกันเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับครูอ้นเอาสัญลักษณ์มาให้พวกเราดูก็จะเป็นพวกสัญญาณไฟจราจรหรือว่าอะไรต่างๆนะครับอันนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ที่พวกเราพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับแต่ทีนี้ไอ้เสื้อผ้าที่พวกเราสวมใส่ทุกวันเนี่ยนะครับมันก็มีสัญลักษณ์ของมันเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นสากลด้วยนะครับ ไอ้สัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความหมายในตัวของมันเองอีกซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาเสื้อผ้านะครับซึ่งมันก็คือสิ่งที่ครูอ้นจะเอามาให้พวกเราได้ทำความรู้จักและก็เรียนรู้กันในวันนี้นั่นเองนะครับเออเดี๋ยวเราดูภาพไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเด็กๆซื้อเสื้อผ้ามาชุดหนึ่งนะครับอาจจะเป็นชุดที่มันมีราคาหน่อยนะครับหรือว่าพวกกางเกงยีนนะครับมันก็จะมีป้ายแบบนี้นะครับซึ่งป้ายพวกนี้ถ้าเป็นเสื้อนะครับมันก็จะอยู่หลังปกเสื้อของพวกเราใช่ไหมครับเออไอเสื้อผ้าของพวกเราเนี่ยมันก็จะมีป้ายแบบนี้ซึ่ง เราก็ไม่รู้หรอกใช่ไหมครับว่าไอ้ป้ายเหล่านี้มันมีเอาไว้ทำอะไร ครูอ้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเออไอ้สัญลักษณ์พวกนี้มันมีเอาไว้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวพวกเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าไอ้สัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้มันจะไม่ซ้ำกันเลยแล้วก็แล้วก็มันก็จะมีความหมายบอกให้พวกเรา รู้ใช่ไหมครับแต่มันเป็นภาษาอังกฤษไงใช่ไหมครับเออเดี๋ยว เดี๋ยวครูจะพาไปทำความรู้จักกันนะครับ ซึ่งถ้าเรารู้จักสัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้เราก็จะรู้วิธีของการดูแลรักษาเสื้อผ้าที่พวกเราซื้อมาสวมใส่นี้นะครับ การดูแลรักษาอย่างถูกวิธีมันจะเป็นการยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้าของพวกเรานะครับ เออ เพื่อที่จะให้เสื้อผ้าของพวกเรานะครับเสื้อผ้าที่พวกเรารักเนี่ยมันอยู่กับเรานานๆนะครับไม่เปลืองเงินนะครับในการไปซื้อใหม่นั่นเองนะครับ เออ เดี๋ยวครูอ้นมีคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับมาให้เด็กๆดูนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์ต่างๆใน การดูแลรักษาเสื้อผ้านะครับ ถ้ารูปนี้นะครับมันคือสัญลักษณ์ ต่างๆนะครับทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาเสื้อผ้าพวกเราเห็นไหมครับว่ามันมีเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งความหมายของมันเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ โดยคลิปที่ครูเอามาให้ดูนะครับก็เป็นคลิปของช่องนี้นะครับถ้าพวกเราสนใจก็สามารถเข้าไปดูคลิปวิดีโอ ของพี่เขาได้นะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวพวกเราไปดูคลิปวิดีโอกันดีกว่านะครับ เออแล้วก็ ดูให้ดีๆนะครับจำให้ได้ด้วยเพราะว่าจะมีงานให้พวกเราทำนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยครับ
ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าบางทีที่เราไปซื้อของสักอย่างมาเนี่ย บางทีเนี่ย มันจะมีไอ้เครื่องหมายบางอย่างที่เราไม่เข้าใจอะแปะมาด้วยครับเช่นอันเนี้ย โดยที่สัญลักษณ์สากลสำหรับการดูแลรักษาเสื้อผ้านะครับ มันก็คือ เครื่องหมายในการสร้างความอำนวยสะดวกให้กับผู้บริโภคนะครับ โดยหลักๆจะมีอยู่ สิบสอง สัญลักษณ์หรือมากกว่านั้นนะฮะ แบ่งออกไปหกประเภทนะครับ โดยสัญลักษณ์แรกนะครับ ก็คือสัญลักษณ์การซักผ้าด้วยเครื่องนะครับ ถ้าเกิดเห็นสัญลักษณ์นี้นะครับ แสดงว่าผ้าชิ้นนั้นน่ะมันสามารถซักด้วยเครื่องซักผ้าได้นะครับ และมันก็ยังจะมีแยกไปอีกห้าสัญลักษณ์นะฮะ เรามาเจาะลึกพร้อมๆกันเลยครับ ว่าสัญลักษณ์แต่ละอันมีความหมายอย่างไร โดยสามสัญลักษณ์แรกนะครับ ผมขอเอามาอยู่ด้วยกันเลย เพราะว่ามีความหมายที่ค่อนข้างจะคล้ายกันมากนะฮะ โดยความหมายของสามสัญลักษณ์นี้นะครับ ก็คือต้องซักด้วยอุณหภูมิตามที่เครื่องหมายบอก หรือว่าเราจะซักน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเครื่องหมายเป็น สามสิบ เราก็ต้องซักด้วยอุณหภูมิ สามสิบ องศา สี่สิบ ก็ต้องซักด้วย สี่สิบ องศาอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ เครื่องหมายนี้นะครับ มันหมายความว่าต้องซักด้วยมือเท่านั้นนะฮะ อย่าซักด้วยเครื่องนะครับ เดี๋ยวผ้ามันจะขาดเหมือนสไปเดอร์แมนตอนหยุดรถไฟนะฮะ เครื่องหมายสุดท้ายของในหมวดนี้นะครับ มันมีความหมายว่าเราอย่าไปซักผ้าชิ้นนั้นนะฮะ ถ้าเกิดเราเห็นสัญลักษณ์นี้เราควรรู้ว่าเราไม่ควรจะซักชิ้นนั้น ไม่ว่าจะซักมือหรือซักเครื่องนะครับ หมวดที่สองนะครับ มีชื่อว่าการฟอกขาว โดยสัญลักษณ์ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ มีความหมายว่าสามารถใช้สารฟอกขาวได้ทุกชนิดนะครับ และในหมวดนี้ก็ยังจะมีแบ่งออกเป็นสี่สัญลักษณ์นะครับ เราจะไปพร้อมๆกันเลยครับ ว่ามันมีความหมายว่าอะไรบ้าง สัญลักษณ์แรกในหมวดนี้นะครับ มีความหมายว่าสามารถใช้สารฟอกขาวที่มีคลอรีนเป็นองค์ประกอบได้ โดย ซี แอล ตรงนี้ย่อมาจากคำว่าคลอรีนนะครับ
กัปตันคอลีนมาแล้ว
คนละคลอรีนแล้ว สัญลักษณ์ที่สองนะครับ จะตรงข้ามกับสัญลักษณ์แรกก็คือ เราต้องไม่ใช้สารคลอรีนกับผ้าชิ้นนั้นนะครับ สองสัญลักษณ์สุดท้ายนะครับ จะตรงข้ามกับสัญลักษณ์แรกของหมวดก็คือ เราห้ามไปฟอกขาวผ้าชิ้นนั้นเด็ดขาดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนเหตุผลใด อย่าไปฟอกขาวมันนะครับ มันอาจจะทำให้ผ้าเราเสียหายหรือเกิด อะไรที่มันไม่ดีขึ้นได้นะฮะ หมวดที่สามนะครับ ก็คือการรีดผ้า โดยการรีดผ้านั้นจะแบ่งออกเป็นอีกสี่สัญลักษณ์นะครับ เราจะมาดูพร้อมๆกันอีกรอบนะครับ ว่าสี่สัญลักษณ์ของการรีดผ้านั้นมันมีความหมายว่าอะไรบ้าง โดยสามสัญลักษณ์แรกนะครับ ผมจะเอามาอยู่ด้วยกันเลย เพราะว่ามันมีความหมายที่ประติดประต่อกันนะครับ โดยสัญลักษณ์แรกนะครับ ที่เป็นเตารีดจุดสามจุดนะครับ ความหมายของมันก็คือการรีดผ้าด้วยอุณหภูมิสูงๆนะครับ สัญลักษณ์ที่สองที่มีเตารีดสองจุดนะครับ ก็คือการรีดได้อุณหภูมิปานกลางนะครับ สัญลักษณ์ที่สามนะครับ ก็ที่มีจุดจุดเดียวก็คือการรีดได้อุณหภูมิต่ำนะครับ โดยสัญลักษณ์นี้นะครับ มีความหมายว่าเราอย่าไปรีดผ้าชิ้นนั้นนะฮะ หมวดที่สี่นะครับก็คือการซักแห้งนะครับ โดยสัญลักษณ์วงกลมที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้มีความหมายว่าสามารถซักแห้งได้ทุกชนิดนะครับ และการซักแห้งนั้นมีแค่สองสัญลักษณ์ก็คือสัญลักษณ์วงกลมที่เป็นกากบาทนะครับ สัญลักษณ์นี้มีความหมายว่าห้ามซักแห้งผ้าชิ้นนั้นนะครับ หมวดที่ห้านะครับ การอบแห้งโดยสัญลักษณ์ที่ทุกคนกำลังเห็นตอนนี้ก็คือสัญลักษณ์ที่บอกบอกว่าผ้าชิ้นนั้นเราสามารถนำไปอบแห้งโดยการเข้าเครื่องอบแห้งได้นะครับ โดยสัญลักษณ์การอบแห้งก็จะมีแบ่งไปอีกสี่สัญลักษณ์นะครับ มาเจาะลึกพร้อมกันอีกรอบเลยครับ สัญลักษณ์นี้นะครับก็จะเหมือนกับหมวดที่หนึ่งและหมวดที่สองก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกอุณหภูมินะครับ โดยสัญลักษณ์ที่มีจุดตรงกลางวงกลมเป็นจุดเดียวนะครับ มันมีความหมายว่าต้องใช้อุณหภูมิต่ำในการอบแห้งนะครับ ส่วนที่มีจุดสองจุดตรงกลางนะครับ มีความหมายว่าต้องใช้อุณหภูมิปานกลางในการอบแห้งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าเกิดความเสียหายนะครับ โดยสัญลักษณ์สุดท้ายของหมวดนี้นะครับ ก็เหมือนกับหมวดอื่นๆที่มีกากบาทแปะตรงนี้นะครับ ห้ามอบแห้งนั่นเองนะครับ หมวดที่หกนะครับ หมวดของการตาก โดยจะเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ โดยหมวดของการตากก็จะมีอีกไปอีกสี่สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์แรกนะครับ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแล้วก็มีขีดทางด้านบนซ้ายนะครับ มีความหมายว่าให้เราตากผ้าชิ้นนั้นในพื้นที่ร่มนะครับ สัญลักษณ์ที่สองนะครับ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแล้วก็มีตรงขีดตรงกลางสามขีดนะครับ หมายถึงแขวนผ้าให้น้ำหยดลงมาจนกว่าผ้าจะแห้งนะครับ สัญลักษณ์ที่สามนะครับ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่คล้ายๆกรวยอันนี้ หมายความว่าการตากด้วยการแขวนนะครับ การตากผ้าด้วยการแขวน สัญลักษณ์สุดท้ายนะครับ สัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีขีดแดดตรงกลางนะฮะ มีความหมายว่าให้เราตากผ้าในแนวราบนะครับ
โอเคนะครับ หลังจากที่พวกเราดูคลิปเสร็จแล้วถูกไหมครับ อ่า เด็กๆก็จะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์ต่างๆมันมีความหมายที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ละสัญลักษณ์มันก็จะมีหมวดหมู่ของมันนะครับ ใช่ไหม เออ ตามที่พี่เขาได้อธิบายไว้ข้างต้นนะครับ ซึ่งถ้าพวกเราเนี่ยยังเห็นภาพไม่ชัดเจน พวกเราสามารถเปิดหนังสือนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองประกอบไปได้นะครับ ในหนังสือของพวกเราก็จะมีสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะแตกต่างกันสักเล็กน้อยนะครับ เออ เพราะว่าในหนังสือมันอาจจะเก่าแล้วนะครับ อาจจะยังไม่ได้อัปเดตนะครับ พวกเราก็ดูคลิปวิดีโอเป็นหลักแล้วกันนะครับ เออ โอเค อ่ะหลังจากที่เด็กๆนะครับ ทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ต่างๆครบเรียบร้อยแล้วนะครับเด็กๆงานวันนี้นะครับก็ให้พวกเราเตรียมกระดาษนะครับหรือว่าสมุดมาหนึ่งแผ่นนะครับครูอ้นจะให้ทุกคนนะครับทำ mind mapping นะครับ mind map เออ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่าไอ้ mind map เนี่ยมันคืออะไรแล้วก็ทำอย่างไรนะครับ โดย mind map ที่ครูอ้นจะให้พวกเราทำนะครับเกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์ ในการดูแลรักษาเสื้อผ้านั่นเองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราเพิ่งดูจบไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ สิ่งที่ควรจะให้ทำก็คือให้พวกเรา ทำนะครับสัญลักษณ์ โดยการวาดรูปสัญลักษณ์นะครับไม่ต่ำกว่าสิบอย่างนะครับวาดรูปสัญลักษณ์ไม่ต่ำกว่าสิบอย่างแล้ว สิ่งที่พวกเราวาดลงไปเนี่ยให้พวกเราเขียนบอกว่าไอ้สัญลักษณ์ที่พวกเราวาดลงไปเนี่ย มันมีความหมายว่ายังไงนะครับเออ โอเคไหมครับหลังจากนั้นพวกเราตกแต่งให้มันสวยงามตามความชอบหรือว่าความถนัดของพวกเราเองนะครับ นะครับเออ เขียนสัญลักษณ์มาสิบอย่างนะครับแล้วก็บอกว่าไอ้สัญลักษณ์นั้นมันคืออะไรแค่นั้นเองนะครับเออหลังจากที่พวกเราทำเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเขียนชื่อเขียนชั้นให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ่ายภาพส่งครูนะครับในอัลบั้มที่ครูสร้างไว้นะครับ อันนี้ก็คืองานในส่วนของวันนี้ของเรานั่นเองนะครับ สรุปนะครับสิ่งที่พวกเราเรียนกันในวันนี้ก็คือในเรื่องของการเย็บตะขอใช่ไหมครับการเย็บตะขอแล้วก็ สัญลักษณ์ต่างๆในการดูแลรักษาเสื้อผ้านะครับพวกเราจะเรียนสองอย่างนี้นะครับ หวังว่าพวกเราจะได้รับความรู้นะครับในสิ่งที่ครูเอามาให้พวกเราดูนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับเสื้อผ้าของเรา ว่ามันมีป้ายอย่างนี้ไหมนะครับ แล้วพวกเราจะได้ดูแลอย่างถูกต้องถูกวิธีนั่นเองนะครับเออ โอเคนะครับ สิ่งที่ ครูอ้นจะสอนนะครับในสัปดาห์นี้ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับก็ให้พวกเราทำงานส่งแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะครับเอาไว้พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ